เอกสารค่ะผอ
ขอบคุณครับ ผลการพิจารณาที่เธอทำร้ายปาล์มออกนะ
เนยไม่โดนไล่ออกใช่ไหมคะ
ดูสิปาล์มเขาดีกับเธอขนาดนี้ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมถึงไม่ชอบปาล์มนะ
ไม่เป็นไรค่ะผอ
รีบพูดมาเถอะค่ะผอ
ได้ถ้าถูกไล่ออก
อะไรนะคะ ไล่ออก
ใช่แต่ผมหมายความถึงตอนแรกนะแต่อยากให้เธอรู้ไหมนะว่าปาล์มอ่ะเขาไม่เอาโทษเธอเธอรอดมาได้แต่ทางโรงเรียนตัดสินใจแล้วว่าจะริบทุนเธอ
แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนเรียนต่อคะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ แต่เอาจริงๆนะเธอติดคณะนิเทศส่วนปาล์มติดคณะแพทย์เธอว่าทุนอ่ะสมควรเป็นของใคร
เนยผอคะมันไม่รุนแรงไปหรอคะ
รุนแรงอะไรผมไม่ไล่มันออกก็ดีแค่ไหนละ
เนย ใจเย็นสิ
อยากได้ทุนมากใช่ปะอยากได้เก่าไปเลยสิ
ฉันไม่เคยอยากได้ของที่เป็นของเธอเลยนะ
อย่ามาสตอ
เป็นอะไรหรือเปล่าปาล์ม
ไม่เป็นไรค่ะครู
นี่มันมีเรื่องอะไรกันแน่